ในหนึ่งปีนะครับก็จะมีเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับที่พวกเรานะครับจะได้ว่างมาพบพร้อมหน้ากันแบบนี้นะครับได้ท่องเที่ยวนะครับได้ขับขี่ได้สังสรรค์นะครับใช้ชีวิตร่วมกันประมาณสี่คืนห้าวันนะครับ ถือเป็นประเพณีที่ทำต่อเนื่องกันมากว่าสิบห้าปีแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆชาว Rhino Rider นะครับ ถึงแม้นะครับเราจะมาจากต่างถิ่นต่างสถานะต่างครอบครัวนะครับแต่พวกเรานะครับก็พร้อมจะใช้ชีวิตเฉกเช่นครอบครัวเดียวกันนะครับเป็นแบบนี้ทุกๆปีนะครับและนี่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งเดียวนะครับที่ทำให้หลายคนเฝ้ารอนะครับ เก็บเงินเก็บวันลาพักร้อนนะครับเพื่อท้ายสุดแล้วนะครับจะได้มาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบนี้นะครับ นี่แหละครับความสุขที่ออกแบบเองได้นะครับอยู่ที่เราต้องการครับ ถ้าจะเอ่ยถึงถนนสายโรแมนติกในประเทศไทยนะครับมันก็มีหลายๆเส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พะเยานะครับหรือว่าจะเป็นที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ที่น่านนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ บรรยากาศการขับขี่นั้นค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับเพราะว่าถนนที่น่านเนี่ยถนนดีนะครับแล้วก็เส้นทางสวยนะครับ โดยเฉพาะตรงจุดที่เขาเรียกว่าถนนเลขสามนะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ ถูกพัฒนาเป็นแลนด์มาร์คไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอำเภอบ่อเกลือนะครับไม่ใช่จุดหมายสำคัญของการเดินทางครั้งนี้นะครับเราก็เลยแวะกันแค่ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเตรียมของก็ไปนะครับ เพราะจุดประสงค์ของการเดินทางครั้งนี้นะครับก็คือหลีกเลี่ยงฝูงชนนะครับแล้วก็เราจะไม่ได้ไปในสถานที่ที่เป็นห้าดาวนะครับไปที่ใหม่ๆนะครับ เหมือนกันครับครั้งนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับบ้านเปียงซ้อนะครับ บ้านเปียงซ้ออาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับแต่ถ้าเกิดบอกสะจุกสะเกี้ยงทุกคนอาจจะร้องอ๋อก็ได้นะครับ โดยที่นี่นะครับก็จะอยู่เลยจากบ้านสะปันขึ้นไปอีกนะครับประมาณเกือบเกือบยี่สิบกิโลเมตรนะครับ เส้นทางดีนะครับไปถึงตรง บริเวณตำบลขุนน่านนะครับทางขึ้นบ้านสะจุกสะเกี้ยงนะครับ ก็เป็นทางลาดยางนะครับแต่ว่าสภาพสภาพทางอาจจะไม่เรียบเหมือนทางเหมือนทางบ่อเกลือนะครับ แต่ว่าวิวสองข้างทางนี่สวยสะกดใจมากๆเลยนะครับ อ๋อตอนนี้กำลังเข้าสู่ทางเข้าบ้านสะจุกสะเกี้ยงนะครับ จากนี้ขึ้นไปอีกก็น่าจะราวๆสิบกิโลนะครับ ไม่น่าจะถึง ประมาณสิบกิโลครับประมาณนั้นนะครับ สภาพทาง ที่ดูมาจาก Street View ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เหมือนจะโดนหลอกนะครับเนี่ยโดน Google หลอกนะครับ ทางพังครับผม
Check the mic and make sure it sound right, boy.
อีกครั้งแล้วนะครับที่โดน Google Map หลอกนะครับ คือดูจาก Street View นะครับ ทางพวกนี้เป็นลาดยางอย่างดีนะครับ ปัจจุบันนะครับตอนนี้เละเทะนะครับ ดูครับจากที่เคยเป็นลาดยางตอนนี้มันกลายเป็นทางอะไรเนี่ย เมื่อก่อนนี้ Google มันจะ มี Street View แล้วจะบอกสถานะวันที่ของ Street View นะครับ แต่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่รู้นะครับว่า สภาพทางที่อยู่ใน Street View เนี่ยมันตั้งแต่ปีไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เส้นทางขึ้นบ้านสะจุกสะเกี้ยงเละเทะแบบนี้แหละครับ ต้อง ทรงตัวให้ดีครับ
It sound right, boy.
เพราะว่าบางช่วงก็เป็นหลุมลึกนะครับ ทางแตกนะครับเป็นร่อง ถ้าเป็นรถเก๋งท้องต่ำเนี่ยไม่แนะนำนะครับ ท้องอาจจะแหกได้นะครับ เพราะว่า ทางเนี่ยครับเป็นแตกแบบนี้นะครับ ดูว่าเคยอดีตเป็นทางลาดยางที่รุ่งเรืองนะครับ แต่ตอนนี้สภาพไม่เหลือความรุ่งเรืองแบบนั้นแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ทางแค่นี้สิวๆ ไปกันต่อครับ
It sound right, boy.
ในที่สุดนะครับ เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ บ้านเปียงซ้อนะครับ อันนี้จะอยู่เลยสปันขึ้นมานะครับ เลยสะจุกสะเกี้ยงขึ้นมานะครับ
ฟังดีครับ
เป็นจุดที่อยู่ที่สูงที่สุดในย่านนี้เลยนะครับ ด้านหลังนี่คือฝั่งประเทศลาวแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับ ฝั่งประเทศลาวครับ เลยขึ้นไปนี่เป็นด่านชายแดนนะครับ
สวัสดีชาวลาวครับผม
ไปหญิงอาบน้ำ
<sighs> ก็ตอนแรกดูพวกรีวิวมานะ ก็ทางดีนะ ทางดีตลอดเส้นนะครับ ก็จะมีแค่ช่วงที่จะขึ้นมาถึงบ้านเปียงซ้อเนี่ย
ดีที่ไม่ล้ม
จะมีแค่เป็นประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ แต่นอกนั้นนะครับ เป็นทางปูนหมดนะครับ แต่เป็นทางปูนที่แตกแล้วนะครับ
ทางดีครับดีที่ไม่ล้ม
อ่ะนี่ครับวิวของบ้านเปียงซ้อ แจ่มมากๆครับ ตรงนู้นนะครับจะเป็นหมู่บ้านนะครับสองหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านสะจุกสะเกี้ยงนะครับ ก็คือตรงนั้นจะเป็นเอ่อเขาเรียกศูนย์เกษตรที่สูงนะครับ ซึ่งจะมี ปลูกพวกเมล็ดพันธุ์กาแฟและพวกนี้ด้วยนะครับ สวยนะครับตรงนี้เหมือนเต็มเป็นฟูเลย ที่เวียดนาม ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีหมอกไหมนะครับแจ๋วครับ สำหรับทางที่เข้ามานะ ถ้าเกิดว่าตาม จี พี เอส เข้ามามันจะมีสองเส้นนะครับ ก็ไม่ต่างกันผมว่าไม่ต่างกัน เพราะว่าสภาพเส้นทางจากปากทางเส้น ตรงเลยจากสปันเข้ามานะครับ ที่เลี้ยวขวาเข้ามาเนี่ย เส้นทางจะค่อนข้างพังนะครับ ต้องบอกว่าพังไม่ใช่ทางไม่ดี ไม่ใช่ทางลูกรังนะครับ เป็นทางปูนลาดยางนี่แหละ แต่มันเป็นทางที่พังแล้วนะครับ มันก็จะแตกเป็นร่องนะครับ ก็รถขับสองมาได้ครับ แต่รถเก๋งมาไม่ได้ครับ
ต้องยกสูงเท่านั้นนะครับ
ต้องยกสูงเท่านั้นนะครับ
รถเก๋งได้ครับ รถเก๋งแต่ต้องเป็นรถเก๋ง crossover นะ ถึงจะมาได้
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็ค่อนข้างระวังนิดนึงทางอาจจะชันแล้วก็มีหลุมมีบ่อ
อืม
หลบดีๆก็พ้นครับ
ใช่ครับ
ไม่มีอะไร
ถ้าเกิดอ่าแต่รถอย่างอื่นก็มาได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนก็มาได้หมดนะครับ
ยกเว้น
ทาง
แต่ก็อาศัยความระมัดระวังนิดนึงครับดูลายหน่อยๆ
ไม่ ใช่ครับ สูงนะตรงนี้นะ สูงแบบแจ่มเลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาโดรนบินไปทางหมู่บ้านนะ น่าจะประมาณสูงไม่น่าถึงไว้สามโล
วิวอย่างสวยเลยตรงนี้คือ
อาจจะไม่ถึงนะครับ
นี่เราเหมาลานมั้ยเนี่ย
เหมาลานครับ ตอนนี้วันนี้เราเหมาลานอีกแล้วนะครับ
เหมาลานแล้วไม่ได้เหมาบ้านนะเหมาลานอย่างเดียว
เหมาได้เหมาบ้าน ถ้าเลยไปทางนี้จะเป็นบ้านเปียงซ้อนะครับ เลยไปทางนี้จะเป็นบ้านเปียงซ้อ เป็นจุดชมวิวบ้าน เป็นจุดชมวิวบ้านเปียงซ้อนะครับ
ชมเบียว
ชมวิว
ชมเบียว
เลยไปนิดเดียวเองนะครับส่วนอ่าส่วนที่พักตรงนี้ชื่ออ่า Mountain เปียงซ้อ เมาน์เท่นวิว นะครับ ก็จะเป็นรีสอร์ทเดียวที่อยู่ในบริเวณนี้รัศมี สามสี่ กิโลเนี่ยไม่มีนะไม่มีเลยนะ เท่าที่มองนะไม่มีเลยนะฮะ
อ่าตะกี้ทางขึ้นมีมีอยู่เจ้าหนึ่งทางขึ้นมีอยู่เจ้าหนึ่งแต่ว่ามาอีกก็
อืม ข้างล่างนี่ก็จะปลูกเป็นข้าวโพดข้าวโพดนะครับ
ประมาณสี่โล ไม่สวยเท่าตรงนี้หรอก
โอ้สวยครับตรงนี้แบบ ยอมรับเลยว่ามันสวยมากอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวจะบินโดรน
ต้นกัญชาเนี่ยปลูกกันเป็นไร่
<laughs> ขำ ก็ถือว่าทางลำบากนิดหน่อยวันนี้ แต่ยังไงก็สำเร็จแล้วครับ
โอเคครับทุกคนปลอดภัยครับผมสองล้อปลอดภัยทุกคันครับ
แจ๋ว แจ๋วครับ บ้านเปียงซ้อนะครับนับเป็นจุดที่สูงที่สุดของเมืองน่านแล้วนะครับตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาหลวงพระบางนะครับในเขตตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับที่นี่นะครับการเดินทางยังค่อนข้างลำบากนะครับถึงแม้จะมีถนนหนทางตัดผ่านเข้ามาแล้วนะครับแต่สภาพเส้นทางก็ผุพังไร้การบำรุงรักษาเป็นเวลานานครับแต่ก็ถือเป็นการคัดกรองจำนวนคนที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้ดีนะครับด้วยความว่าที่นี่นั้นอยู่ค่อนข้างสูงนะครับอากาศก็จะหนาวเหน็บจับใจเลยละครับส่วนวิวทิวทัศน์นั้นต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือนิวซีแลนด์เมืองน่านนะครับที่ผมตามหาอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปชมจุดที่ถ่ายรูปออกมาแล้วไม่เหมือนประเทศไทยนะครับคอยติดตามกันนะครับท้ายคลิป
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮนะครับวันนี้เรามาอาบน้ำกันนะครับ สิบสององศา มีลมหน่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันดีกว่า
จัดไป
จัดไป
ไม่หนาววะ
โอ้ยใครเขาหนาวกันเด็กเขาหนาวกัน
เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ห้องน้ำอยู่ทางนี้
โทษนะครับเราจะไปไหนครับ
น้ำครับอาบน้ำ
เราจะอาบน้ำกันครับ ใครไม่อาบน้ำนะ เดี๋ยวประจาน
เป็นอะไรที่พูดไม่ออกบอกตรงเลยนะ
ผมบอกให้เลยไม่มีที่ไหนนะครับกล้าเอาน้ำในตู้เย็นมาให้เราอาบนะ
อ่า เนี่ยเขาใจดีไง
น้ำเย็น ใจดีมาก
เขาแช่น้ำแข็งมาให้ด้วย
คุณต้องทำใจใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
เจ๊เท่ เฮ้ยไม่หนาวอ่ะ อุ่นเลยอ่ะ สบู่มึงอ่ะ เฮ้ยไอ้แจ็คไม่โผล่สบู่มึงอ่ะ เจ๊เท่
นี่ครับน้องคนนี้ครับ นี่แหละครับคนนี้แหละครับ ที่น้ำไม่อาบอ่ะ
น้องไม่อาบน้ำอ่ะน้อง
อาบแล้ว
ไปอาบน้ำกับพี่ดีกว่า น้ำอาบได้นะน้ำเขาไม่เย็น
หนูอาบแล้ว
แค่ไม่ ยังไม่ล้างด้วย
หนูอาบก่อนพี่อีก ยังไม่ล้างด้วย
อาบน้ำมาทำไมอ่ะ ใครเขาหนาวกัน
ทำไมสั่นๆ
<laughs>
ควาย สัตว์
รู้อยู่ว่าเข้าใจว่ามันภาพหายากเนี่ย
เหลือติ่งแค่นี้
สำหรับบริเวณบ้านเปียงซ้อนะครับ หรือว่า จุดชมวิวบ้านเปียงซ้อนะครับ ก็จะอยู่เลยจาก ที่ผมพักไปอีกประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรที่ผมนอนกันนะครับ นี่ ผมนอนที่นี่กัน ก็คือ เปียงซ้อ เมาน์เท่นวิว นะครับ จำชื่อนี้ไว้นะครับ search หาใน Google นะครับ ก็เจอนะครับ มีเพจมีอะไรด้วยนะครับ ถือเป็น รีสอร์ทลับ แห่งเมืองน่านนะครับ ไม่ลับหรอกแต่ว่ามันมายาก ไม่มีคนมา นี่ครับ ผมจะพาไปสำรวจ บริเวณตรงนู้นนะครับ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า เราจะไปหากระท่อมนายกาสลองเนอะ นี่เป็นไร่ข้าวโพดเก่า นะครับผมจะไปกระท่อมหลังนู้นนะครับ ดูซิว่ามันจะมีทางเดินลงไปไหมนะครับ นะครับ ก็เป็นไงครับ ความงามของบ้านเปียงซ้อจังหวัดน่านนะครับ ถือว่า unseen อีกแล้วนะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้เนี่ยมันยังสดใหม่ยัง ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ เพราะว่ามันเดินทางมาค่อนข้างลำบาก ไม่เหมือนพวกสปันนะครับ ถ้ามาเขาก็จะมากันแค่หมู่บ้านตรงนั้นนะครับ จะเป็นแค่สะจุกสะเกี้ยง แล้วขึ้นมาเนี่ยเขาจะขึ้นมาแค่จุดชมวิวนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีคนมาขึ้นมาพักหรอกครับ น้อยมาก แล้วรีสอร์ทก็จะไม่มีนะครับ มีแค่ไม่กี่ไม่กี่แห่งที่เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ถือว่าวันนี้คุ้มมากครับที่ได้มาที่เปียงซ้อ แจ๋วนะครับ บรรยากาศเหมือนไม่ใช่เมืองไทยเลยดูสิครับ เหมือนไม่ใช่เหมือนผมไม่ได้อยู่เมืองไทยอ่ะ เหมือนต่างประเทศเลยตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นดอยอะไรไม่รู้สักอย่างนะที่เขาปลูกข้าวอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ก็เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีศาลาเป็นกระท่อมอยู่ตรงนี้ ผมก็เดินลงมาจากที่ผมกางเต็นท์ลงมาประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับ สวยมาก วิวเปิด แสงแดดโผล่มาอย่างนี้นะครับ เห็นเป็นเส้นๆนะครับ ดูนะครับ โอ้โห นี่ครับสถานที่ในฝัน ที่อยากมาครับ ต้องอย่างนี้ครับ แจ๋วครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจบทริปของเปียงซ้อนะครับ ใน Big Trip สิบห้า นะครับ เป็นซีรีส์ Big Trip สิบห้า นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง GoGanGuar ไว้นะครับ เราจะมีคลิปมันๆแบบนี้นะครับ ตลอดนะครับ มาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ การเดินทางของเราก็จะเป็นลักษณะแบบเพื่อนฝูงนะครับ แล้วก็ครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์มีหมดนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย
เที่ยวเมืองไทยยังมีอีกมากมายต่อให้พวกมึงตายก็ยังไปไม่หมดให้กูตายดีกว่าจะไม่ได้ขี่รถเที่ยวแม่งให้หมดพวกเราโกกันเกิด